นักเรียนมองดูเด็กเยาวชนเนี่ย เข้าไม่ได้เลยนะครับเข้าไม่ได้เลยในยุคปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่กระผมมองดู ในส่วนของตรงนี้นะครับว่า ทำอย่างไรนี่เราจะนำเยาวชนให้เขาวัดเขาวาได้ นะครับสิ่งสำคัญก็คือ สื่อเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ซึ่งเยาวชนนี่เข้าง่าย นะครับปุ๊บปั๊บยึดถือปุ๊บปั๊บยึดถืออะไรต่างๆพวกนี้แต่ว่าพอจะพาเข้าวัดเข้าวา แนวทางของการปฏิบัติเนี่ย ยากไม่เข้าด้วย นะครับ เคยสมัยเป็นครูเคยนำนักเรียนนะครับ ไปอบรมธรรมจริยธรรมเนี่ยคุณธรรมจริยธรรมนี่ สี่คืนห้าวัน อยู่ที่วัดทางขุนหาญวัดขุนหาญ นะครับไป เข้านอนอยู่โน้นนะครับ พอจบหลักสูตรอบรมเนี่ยกลับมาเนี่ยโอ้เด็กดีมากนะครับ เด็กปฏิบัติดีมากเลยยกมือไหว้พูดมีสมา การพูดก็มีสมาคารวะนะครับ แต่พออยู่นานๆมาเข้ามาเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม อันนี้ก็คือส่วนที่มาคิดดูว่า ก็มันไม่แปลก ที่สมัยปัจจุบันนี้เยาวชนต่างๆนี่วุ่นวายกันไปหมด เพราะห่างเหินจากหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นะครับในส่วนของตรงนี้ เพราะฉะนั้น พระอาจารย์นิสิตนักศึกษาเนี่ยที่เรียนปริญญาตรีในสายเนี้ยในสายการบริหารคณะสงฆ์เนี่ยก็เป็นแนวทางหนึ่ง ที่เราจะต้องมองในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับก็เพื่ออนาคตของพุทธศาสนาของเรา เพราะว่า ในปัจจุบันนี่เล็กๆน้อยๆนี่ดังมากนะครับดังในทางที่ไม่ดีด้วย นะครับศาสนาอื่นไม่เห็นออกสื่อเลย ไม่ว่าจะเป็นที่อิสลามอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีถ้าพูดเรานิดๆหน่อยๆเอาละทีนี้ นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าศาสนาพุทธของเราเนี่ย มันกว้างใหญ่นะครับกว้างใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างคนไทยเรา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนับถือศาสนาพุทธอยู่แล้ว พระสงฆ์มีทุกหมู่บ้านมีทุกวัดทุกหมู่บ้าน อะไรที่มันเกิดขึ้นแตกต่างไปนิดๆหน่อยๆเนี่ย ก็ทำให้ บุคคลภายนอกมอง นะครับโดยเฉพาะ ผู้ที่นับถือต่างศาสนากับเราเนี่ยเขาจะโจมตีทันที ทำลายศาสนาของเราทันทีอันนี้เราต้องคิดนะครับต้องคิดในส่วนของตรงนี้ ในส่วนของข้อที่ วิทยากร ในผู้ ประสานงานนะครับว่าในแนวของการบริหารที่เคยเป็นนายกการบริหารส่วนตำบลมาก่อนเนี่ย นะครับแนวทางที่เราจะพัฒนา วัดวาอารามเนี่ย เรามีแนวทางไหม จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะกราบเรียนการศึกษาอย่างนี้นะครับว่า วัด ทุกวัดในเขตของตำบลเนี่ย มันก็เป็นหน้าที่ ของทางท้องถิ่น ท้องที่ท้องถิ่นกันกำนันท้องที่ นายกในท้องถิ่นที่จะต้องดูแลนะครับ ดูแลเนี่ยมันดูแลได้ แต่ในเรื่องของ งบประมาณเนี่ยพระอาจารย์นิสิตเนี่ยอาจจะทราบมาในเบื้องต้นบ้างแล้วก็ได้ งบประมาณต่างๆเนี่ย จะพัฒนาหมู่บ้าน ในตำบลเนี่ยไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาแต่จะพัฒนาวัด พัฒนาโรงพยาบาลอย่างนี้ ไม่มีกฎหมายให้สั่งจ่าย เขาถือว่านอกนอกกรม นะครับนอกกรม ทางวัดก็มีกรมการศาสนาดูแล ทางอบต.คิดอยากจะ สร้างวัดสร้างสาธารณสถานให้กับวัด สมมติว่ามีงบประมาณ ต้องขอ อนุญาตกรมการศาสนาก่อน ทำหนังสือจากอบต.เนี่ยไปถึงกรมการศาสนาว่า อบต.มีงบประมาณอยากจะพัฒนาในส่วนของตรงนั้นตรงนี้ กรมการศาสนา ตอนนี้ว่ากรมการศาสนาก็จะตอบว่าในส่วนของท่านที่จะพัฒนาวัดวาอารามเนี่ย
งานมันก็สิพง
ทางกรมการศาสนาเนี่ยไม่มีงบประมาณที่จะสรรให้
ขาด เวลาขาดทุนตั้งห้าหมื่น
ถ้าท่านมีงบประมาณ ท่านสามารถดำเนินการได้เลย อันนี้ก็ต้องเอาเอกสารของกรมการศาสนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของ กระทรวงอื่นกรมอื่นก็เช่นเดียวกันนอกจากกรม ส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นะครับต้องเอาจำนวนประกอบเพราะว่าเมื่อทำไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีหน่วย หน่วยตรวจสอบมาเยี่ยมเยียนแล้วทีนี้ มาเช็คดูว่าโครงการที่ท่านทำมาเนี่ยงบประมาณสมมติว่าหนึ่งล้านบาทเนี่ย ท่านสร้างขึ้นมาหนึ่งล้านบาทให้กับวัดเนี่ย แล้วไปดูแล้วเดี๋ยวไม่มี เอกสารไม่มีหลักฐานไม่มีหนังสือให้สั่งจ่ายเนี่ยก็เตรียมตัวนะฮะเตรียมตัวส่งเงินคืน แล้วก็นายกจะเอาเงินที่ไหนหนึ่งล้านหนึ่งล้านบาท มาคืน คืนคลังนะคืนคลังอบตนั่นแหละ นะครับเจ้าหน้าที่ กองคลังอะไรต่างๆโดนหมดกรรมการตรวจรับไม่โดนเพราะฉะนั้นในส่วนของการคืนเงินในลักษณะนี้ ก็ต้องเป็นสัดส่วนนายกกี่เปอร์เซ็นต์ คลังกี่เปอร์เซ็นต์ผู้อำนวยการกองช่าง
มันบ่
เจ้าหน้าที่พัสดุกี่เปอร์เซ็นต์ออกมารวมแล้ว
เชิญนายก
ส่งปีละเท่าไหร่อย่างเงี้ย
บ่ได้เชิญนายกย่าง
นะครับ จริงๆเพราะว่า
เขา
วัด
เออ
โรงเรียน
เขาก็
สาธารณสุข
เออ
เป็นส่วนที่ท้องถิ่นก็คืออบต.หรือเทศบาลเนี่ยเขาอยากจะพัฒนามาก อยากจะพัฒนามากอยากจะช่วยกัน วัดพระคุณเจ้าเจ้าอาวาสพระภิกษุสามเณรที่อยู่ในวัด ก็ไม่มีรายได้จะเอาอะไรมาพัฒนา นานๆทีพระป่าก็ไม่ค่อยมี นะครับกฐินก็ไม่ค่อยได้เข้า พี่น้องประชาชนในชุมชนก็ลำบาก เพราะฉะนั้นในส่วนที่เจ้าของงบประมาณคืออบต.หรือเทศบาลเนี่ยอยากจะสร้างมันติดขัดอยู่ตรงเนี้ยนะครับอยากจะสร้างมันติดขัดอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นไปได้เนี่ย ท้องถิ่นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย จะต้องแก้กฎหมายตัวนี้นะครับต้องปลดล็อกออกนะครับปลดล็อกตัวนี้ ออกมาเพื่อที่จะให้ ท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือเทศบาลนี่ ได้มาช่วยดูแลประคับประคอง นะครับ ดูแลประคับประคอง เป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนา อะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้พระก็อยู่ยากลำบาก บางทีอะไรแต่ฉันก็ไม่มีอย่างเนี้ยนะครับอย่างน้อยๆมันต้องมีในส่วนของตรงนี้ พระก็ก็เหมือนกับญาติโยมนะครับ มีความเป็นอยู่คล้ายคลึงกันอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ในส่วนเหล่านี้ ก็อยากจะกราบเรียนพระนิสิตนักศึกษา ทุกท่านนะครับได้ได้รับทราบ นะครับหลายหลายท่านก็คงจะบ่น นะครับว่าทางวัดนะหลายๆวัดเนี่ยก็คงจะบ่นว่าเอออบต.นี่ ทำไมไม่ทำตรงนั้นให้บ้างทำตรงนี้ให้บ้าง นะครับในส่วนของตรงนี้ ก็ทำก็ต้องหาวิธีหลีกเลี่ยงนะฮะ ทำยังไงมันถึงจะ ถูกต้องตามกฎหมาย จะสร้างห้องน้ำให้กับวัดอย่างเนี้ย งบประมาณทำยังไง ใช้บาลียังไงหลีกเลี่ยง มันก็อันตรายนะครับถ้าองค์กรไม่ค่อยถูกกันอย่างนี้ ก็ร้องเรียนมาก็ตายนะครับตาย ตายทั้งนายกตายทั้งเจ้าหน้าที่ นะครับในส่วนของตรงนี้ อันนี้ก็คือ ในเรื่องของการพัฒนา จริงๆแล้วในวัดดอนแก้วห้วยวาเนี่ย ตั้งแต่สมัยท่านพระครูบุญยสถิตมาอยู่ที่นี่เนี่ย เจริญนะฮะเจริญเจริญรุ่งเรืองมากเป็นวัดสายปฏิบัตินะครับสายปฏิบัติธรรม ไม่เฉพาะแต่จังหวัดศรีสะเกษนะครับที่มาอบรมที่นี่ คณะครูอาจารย์เนี่ย ในช่วงที่พานักเรียนเข้าปฏิบัติธรรมอบรมเนี่ย ก็จะมาที่นี่เขาบอกว่าโอ้ยไปไกล ไปต่างจังหวัดก็ไป แต่อยู่ใกล้ๆก็โอ้โหดีครับได้มาดูบรรยากาศที่นี่ แล้วก็ปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆพวกนี้ นะครับคณะครูอาจารย์แต่ละพื้นที่ที่ได้พานักเรียนลูกศิษย์ลูกหามาอบรมที่นี่สองคืนสามวันนี้นะสองวันสามคืนนี้นะ นะครับก็ พึงพอใจ นะครับพึงพอใจเด็กได้ นะครับเด็กได้ครูได้ ในส่วนของตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือในในส่วนของในเรื่องสถานที่แห่งแห่งนี้นะครับก็คิดว่า พระอาจารย์นะครับที่ที่มา ศึกษาดูงานที่นี่นะครับก็จะได้เห็นบรรยากาศแล้วก็เห็นพื้นที่ต่างๆในส่วนของตรงนี้ ก็อยากจะ ฝากท่านอาจารย์ มงคลเนาะ วัดดอนแก้วห้วยวะเนี่ยวัดป่าดอนแก้วห้วยวะนี่มาก็อยากจะมีป้ายเป็นภาษาไทยแล้วก็อยากให้ต่อด้วยเป็นภาษาอังกฤษข้างล่างแถวหนึ่งด้วย เพราะว่า แถวหนึ่งด้วยเพราะตอนนี้ผมอยู่อยู่บ้านยาวห้วยกว้างเนาะ อยู่ข้างที่ทางผ่านจากห้วยทัน ที่จะไปวัดศรีมงคลวัดวัดพญานาค
ครับก็ก็
นะครับ
ก็ก็นับเป็นความคิดที่ดีนะครับเนาะแต่ทีนี้ด้วยเวลาที่กระชั้นแล้วขอขอขอประทานอภัยนะครับ
ครับครับ
ท่าน
ก็เสริมนิดนึงนะครับว่าฝรั่งได้มาจอดรถแล้วก็ถามทางมาวัดเนี้ย
นะครับ
เออมันมีแต่ป้ายเป็นภาษาไทยถ้าเป็นไปได้ก็ต่อภาษาอังกฤษจุดเด่นๆครับก็ ต้องขอยุติการ เสวนา ในเบื้องต้นไว้ก่อนครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณท่านอดีตนายกอบตห้วยขว้างนะครับท่านไพฑูรย์เชื้อท่านไพบูลย์เชื้อทองมากๆนะครับที่ให้เกียรติมานะครับสารเสวนานะครับกับเราณวันนี้นะครับแต่ทีนี้ด้วยด้วยด้วยเวลาที่จำกัดเนาะเดี๋ยวพระคุณเจ้าก็จะไปฉันเพลนะครับเราก็จะร่วมรัดตัดตอนเข้ามาอีกนิดนึงนะครับขอประทานโทษคณะวิทยากรที่ที่มาร่วมในวันนี้นะครับก็ ช่วยกระชับนิดนึงนะครับเนาะ ทีนี้ต่อไปนะครับผมจะนำเรียนนะครับ ท่าน อดีตกำนันนะครับตำบลห้วยขว้างนะครับท่านไพศาลนำปัญญานะครับ จะมาสานเสวนานะครับเกี่ยวกับการพัฒนานะครับแนวทางการพัฒ